เทศบาลเมืองตาคลีโดยกองสวัสดิการสังคมโดยการนำของนางเพลินพิศศรีภพ นายกเทศมนตรีเมืองตาคลี ได้เดินทางลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือเบื้องต้นพร้อมทั้งพูดคุยซักถามถึงปัญหาความเดือดร้อนในการดำรงชีพและไม่มีที่อยู่อาศัยของตนเองของครอบครัวนางปวลิสาทรัพย์ประเสริฐที่บ้านเลขที่ ยี่สิบแปด ซอยทวีชัย แปด ตำบลตาคลี อำเภอตาคลี จังหวัดนครสวรรค์พร้อมทั้งให้การช่วยเหลือและแนะนำในด้านการประกอบอาชีพแก่ครอบครัวของนางปวลิสาทรัพย์ประเสริฐอีกด้วย เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา สิบห้า นาฬิกา นางเพลินพิศศรีภพ นายกเทศมนตรีเมืองตาคลี พร้อมเจ้าหน้าที่กองสวัสดิการสังคม ได้ร่วมกันลงพื้นที่ออกเยี่ยมบ้านของนางปาวลิสาทรัพย์ประเสริฐ อายุ ห้าสิบเอ็ด ปี ประชาชนที่ได้ส่งหนังสือร้องขอความช่วยเหลือในด้านที่อยู่อาศัยและมีรายได้ต่ำ ซึ่งจากการลงพื้นที่เยี่ยมและสอบถามถึงปัญหา ก็ทราบว่านางปาวลิสาได้พักอาศัยอยู่บ้านของญาติที่บ้านเลขที่ ยี่สิบแปด ซอยทวีชัย แปด ตำบลตาคลี อำเภอตาคลี จังหวัดนครสวรรค์ ซึ่งไม่ใช่บ้านของตนเอง แต่น้าสาวยังคงให้พักอาศัยอยู่ได้ต่อไป ส่วนนางปาวลิสาทรัพย์ประเสริฐ ประกอบอาชีพ รับจ้างทั่วไป รายได้ สองร้อย บาทต่อวัน อาศัยอยู่กับบุตรชายชื่อนายสุทธินันท์ทรัพย์ประเสริฐ อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี แต่ยังไม่มีงานทำ ซึ่งหลังจากการซักถามแล้ว ทางเทศบาลได้แนะนำให้นางปาวลิสามาสมัครทำงานที่เทศบาล แต่ได้รับคำปฏิเสธที่จะมาทำงานที่เทศบาล และยืนยันที่จะประกอบอาชีพรับจ้างอย่างเดิมต่อไป ในส่วนการช่วยเหลือบุตรของนางปาวลิสา ก็ดำเนินการหางานให้ทำ โดยหางานให้ทำที่ตาคลีเคเบิลเน็ตเวิร์ก และนายสุทธินันท์ก็มีความยินดีที่จะทำงานดังกล่าว และตอนนี้ก็ได้เข้าทำงานดังกล่าวแล้ว อีกทั้งได้ดำเนินการจัดหาทุนการศึกษาให้นายสุทธินันท์ เพื่อให้ได้รับการศึกษาที่สูงขึ้นในระดับปริญญาตรีตามความต้องการของนายสุทธินันท์ทรัพย์ประเสริฐต่อไปอีกด้วย